แกงหน่อไม้ฮ้อนๆเลยนี่อุ้ย รัวเลย โอ้เต็มหม้อเลย พาดคักบ่บัดนี้ บัดนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมากับจุฬาที่เก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เมนูแซ่บๆแนวแซ่บยายหลอนเลยแกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟางพี่น้องเลยเห็ดขอนเนาะแม่เนาะ แก้มครับนี่ขมๆใส่กันเลยนี่
แม่น เออ
มาไอยอดผักไส้พี่น้องครับ นี่ปลาแห้งพี่น้องปลาแห้งพอได้อยากกินปลาแห้งก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาเลย กับหมกปลาซิวปลาซิวหน่อย
เออ
มันมันได้นี่พี่น้องบ่บ่บ่ขมนะ เอาบัดนี้มามามาแม่ใส่แล้วเข้ามา
ฟุ้งเป็นตำกวนค่ะเว้ย
อ่าผมกินตำหลายแห้งขนาดมันห่อนได้นี่
เข้ากันฮ้อนเด้นี่
<laughs> มาพี่น้องมา
เข้ากันฮ้อนเด้นี่
มาบัดนี้โอ้หนวดเลย กินห่อนๆจงคัก เอาสดรสเท่าเมีย
ฮ้อนๆโลดเนาะ
อืม แซ่บเลยพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บเหมือนกันเด้อ
สั่งเด้ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อ
อืมสดน้ำเลยยังได้ใหญ่
โอ้ยสุดยอดคือใบอ่อนเลย <laughs>
อืมบาดลุยเด้อบาดเนาะ แนวเสียบตัวหมกตำอัน
ข้าวก็ฮ้อนแกงหน่อไม้ก็ฮ้อนอ้าว
ละไมนี่ละไมสดครับ อืม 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 ปลาแห้งนี่พี่น้อง อืม
อืมกรอบอยู่เว้ย
หมกปลาซิว พี่น้อง ปลาซิวหน่อย อืม
ปลาซิวลงตอนบ่นี่ปลาซิวแซงเอาเนาะ
อืม
แกงเอาบ่
ปลาซิวลูกมัน อืม อืม ถ้ามาขมก็ใส่เข้าไปอีก
นี่ ผู้บ่มักมันคือมาหลายแสนบักพริกนี่ก็ได้
อะไรเนี่ย นี่พี่น้อง
อาหารบ้านเฮาอีสาน
แกงหน่อไม้มันต้องกินยำเที่ยง ฮ้อนๆ
อืมบ่เที่ยงเราห้าโมง
อืม นี่แม่
อันมันก็ใกล้สิเที่ยงตัวห้าโมง
อืม มันเตียงแล้วมันหามันเตียงเลยตัวนี้
<laughs> มันพอดีตัว
อืมโอ้มันพี่น้องเอ้ย
บ่ขมอีหลีไว้แซ่บ อืม
พริกโดดโอ้ กระทินหลายพี่น้อง
เอามาลูกน้อย อืมอืมอืม กินหน่วยสุกมันจะหวาน
อืม
นี่ก่อน
มันไม่เลยวะ บ่ยานคนเลย มันห่อนบ่เงินเลย
ยายมันก็บ่มาบาย บินสวนซื่อๆดอกมันมันไก่บ่ได้มันหอนดาดๆกัน
จุบเอา เฮ็ดเฟื่องนี่บ่ บ่น้อยหนาเฮ็ดพอเลย
เฮ็ดบดก็อยู่นี่เด้
อืม ตัวหาบ่เห็นเพชรบด มันหดไปเลย
ออกดอกอ่อน
อือ นี่พี่น้องตอนหน่อไม้เพิ่นเนาะ แผ่นงามๆ
นี่แหละ นี่แหละมั้ง
อืม อืม ขมด้วยกันเลย <laughs> ขมดีขนาด แต่น้ำบ่ข้นมาแน่เนาะ น้ำมันออกใสๆบ่
อืม
ต้องข้นกว่านี้บ่แม่
ก็ดี
บ่แล้วหนำเขียว
คนหลายมันผัด บ่ถนัดสดบ่ไป อันนี้พอดีสดไหล ที่สดแลน
อืม นี่เนาะ ลุยลุยแล้ว
โอ้ยปลาแห้งแขวบ่ค่อยดี แต่มันก็กรอบดีอยู่ แกงหน่อไม้มันจังทอดปลานี่ล่ะมันถือกัน ว่าจะหั่นกับปิ้งเขียดปิ้งกบ
ไปเถอะ ทอดพอดีเลย กินในเบิดหัวเลย
กรอบดีเนาะ
อืมกรอบ อืม
อืม ว่าสิสดเกือบได้เลย
สดรสจะเป็นยังเนาะ
อืม บักพริกที่แล้วมันสิวิ่งบอกว่า
กินหมูพริกนี่ไปวิ่งมาว่ะอืมรอเบลอะไรจ้ะ
มันเผ็ดเว้ย
เนาะ
มันเผ็ด
กินหมูพริกนี่ไปวิ่งมาว่ะ
มันเผ็ดมันก็วิ่งเลยอะ
กินหมูพริกมันกับเพชรมันกับเพชรหมูพริกตัวน่ะ
มันวิ่งหันละจันจันละ
เผ็ด หนอ อืม
มันโมเมนสดสดจากคอดิ สดสดจากตู้เย็นจังว่าน้ำใส
อืมสดๆอะไรเนาะ
เออ
สดจากนี้สดจากต้นเนาะ อืม อืมสดคำใหญ่อิ่มนะ อืม อืม หลากหลายหนึ่ง อิ่มไหมเนาะ เอาไม่อิ่มไหม เอาไม่อิ่มเนี่ย
อิ่มแล้ว
เมนูแซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ กินย่ำได้บ่บ่เบื่อเถอะ แซ่บตลอดเลยแกงหน่อไม้ อืม อืม คักบ่บัดเนี่ย มีแห้งจ่อยเลย เอามันอิ่มไหม เจ้าทิมกันหลายพี่น้องเอ้ย มัน แซ่บ แกงใส่ เห็ดฟาง เห็ดฟางเห็ดขอน เขาก็เลยแต่ว่าเห็ดขอนเนี่ยเราเห็นแล้วมันหยุบ แซ่บของแท้พี่น้องเอา ไอ้โลแม่ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์มื้อนี้ได้เมนูบ้านๆเฮากินย่ำกินย่ำได้กับบ่เบื่อแกงหน่อไม้นะครับแซ่บของแท้หน่อไม้สดจากสวนเลยพี่น้องจากต้นเลยขอบคุณหลายเด้อครับพี่น้องเด้อปลาแห้งพร้อมแล้วก็มีหมกปลาซิวน้ำปลาซิวหน่อย เอามื้อนี้มื้อยังหลายพี่น้องเดี๋ยวบอกคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ